สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะก็ วันนี้จะพามาแกะกล่องสองกล่องนะครับช่วงนี้เป็นสไตล์แกะกล่องเนาะ <laughs> เป็นสไตล์แกะกล่องเพราะว่าของสินค้าก็ หมดนะครับไม่ไม่พอขายกันนะครับก็เลยสั่งมาเรื่อยๆครับก็มีมีมาเรื่อยๆครับผม ก็เดี๋ยวของหลวงพ่อไฉนเดี๋ยวผมจะ เอามานำเสนอนะครับเอามานำเสนอ เดี๋ยวของหลวงพ่อไฉนเดี๋ยวผมเอามานำเสนอนะครับ ก็พอดีได้ได้มาอีก ได้มาอีกสององค์นะครับได้มาอีกสององค์เขาส่งเขาเพิ่งส่งมานะครับอันนี้เขาเพิ่งส่งมา ได้มาอีกสององค์อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ หนึ่งพัน หกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับวันนี้ค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับหกห้านะครับบางทีราคาผมออก นะคลิปนี้นะครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับ อันอื่นนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างของมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคามันอาจจะปรับขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นบางช่วงนะครับของเก่าๆนี่ตกค้างตอนนี้ผมไม่มีเลยนะครับ ผมไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> ผมผมไม่มีผมไม่มีของเลยของหลวงปู่ศิลานะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจน่าจะมีของหลวงปู่ศิลาอยู่ในกล่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ อุดหนุนกันเข้ามานะครับก็เทียบเท่ากับสายบุญกันทุกท่านทุกคนนะครับเพราะว่าผมเงินก็ไม่ใช่เงินบางส่วนนะครับพอผมสะสมไว้นะครับบางทีผมขายดีได้หลายๆบาทนะครับผมก็อาจจะ ผมก็จะ โอนถวายนะครับก็จะมีหลวงปู่มหาศิลานะครับบัญชี ส่วนตัวท่านแล้วก็หลวงปู่มหาศิลา บัญชีเขาเรียกว่าอะไรสร้างพระใหญ่นะครับสร้างหลวงปู่ศิลาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็หลวงพ่อไฉนนะครับก็จะเป็นสร้างศาลานะครับก็ส่วนตัวของหลวงพ่อไฉนอีกส่วนหนึ่งนะครับสร้างศาลาก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแม้แม้กระทั่งบางทีบางสิ่งบางอย่างนะครับ เป็นธูปเป็นเทียนอะไรเงี้ยครับผมก็ซื้อซื้อในนามช่องในนามลูกค้านะครับ เอาไปถวายตามวัดนะครับตามที่เขามาไหว้บูชากันอะไรเงี้ยครับผมเนาะพวกธูปพวกเทียนอะไรเงี้ยไฟชงไฟแช็กอะไรเงี้ยครับเสริมเสริมกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นสายบุญเหมือนกันนะครับก็บางทีก็จะมี ตอนนี้ก็จะมีวัดบ้านโนนสังนะครับวัดบ้านอำเภอโนนสังนะครับ <laughs> อยู่ กระนวนนะครับขอนแก่นนะครับเป็นหลวงปู่บุญมีนะครับซึ่งอีกเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่ง ผมนับถือนะครับเคารพและนับถือนะครับผมท่านก็ชื่อเสียงท่านก็โด่งดังในพื้นที่นะครับชื่อเสียงท่านโด่งดังในพื้นที่บางคนโทรมาถามผมนะครับ <laughs> ว่าท่านเป็นใครนะครับท่านก็ มีเมตตานะครับท่านมีเมตตาท่านมีญาณทิพย์นะครับสำหรับผมเนาะ <laughs> ท่านมีญาณทิพย์ถ้าใครอยากติดต่อผมนะครับเอ้ย ที่สำคัญนะครับสปอนเซอร์สำคัญก็คือพี่บี้พี่เกิดนะครับพี่บี้พี่เกิดแล้วก็เสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับและอีก ส่วนหนึ่งก็คือเพจนะครับเพจ ทางเพจของหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับผมเนาะที่มีรูป หลวงพ่อนะครับติดเมืองเกิ้งเนาะ <laughs> ติดเมืองเกิ้งติดอยู่ด้านหน้าเลยนะครับจะเป็นรูประวังเพจปลอมนะครับระวังเพจปลอมนะครับระวังเพจปลอมนะครับถ้าใครเข้าไปแล้วก็ระวังเพจปลอมนะครับเพราะว่าเพจสามารถ ส่วนมากเขาสามารถทำแล้วก็ดึงรูปกันไปได้หมดนะครับระวังด้วยนะครับระวังเพจปลอมด้วยนะครับแต่ของผมรับประกันของแท้นะครับ รับประกันแท้นะครับไม่ต้องกลัวถ้าใครอยากติดต่อผมนี่ครับ add ไลน์มาได้นะครับ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือค้นหาด้วยเบอร์โทร ค้นหาด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้ครับผมค้นหาด้วยหมายเลขนะครับหมายเลขโทรศัพท์หรือจะเป็นโทรมาก็ได้สำหรับใครที่เล่นโซเชียลไม่เก่งนะครับแล้วก็อันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับสามารถยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ว่า จะเป็นบัญชีไหนที่ผมส่งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ยกเลิกนะครับก็คือเอาแบบตามสะดวกนะครับก็กะว่าเอาเป็นหลายๆบัญชีเผื่อบางทีเขาอัปเกรดนะครับอันนี้เป็นไลน์ผมนะครับอันนี้ไลน์ผมถ้าเข้าไปเจอแบบนี้ก็เด้งมาได้เลยครับอันนี้เป็นของผมนะครับส่งติ๊กกงติ๊กเกอร์ทักทายมาได้นะครับ แนะนำมาได้นะครับเนาะ แนะนำมาได้อันนี้จะเป็น รูปปั๊มเหมือน รอยองค์นะครับหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ วัดสังขปีดีนะครับจะเป็นรุ่นแรกนะครับเป็นรูปปั๊มนะครับดูนี่ครับดูเป็น เป็นปั๊มนะครับเป็นปั๊มเหมือน ข้างใต้ก็จะเป็นเสือหัวขาดนะครับเป็นรุ่นแรกน่าเก็บน่าสะสมครับผม น่าเก็บน่าสะสมก็จะเป็นตำนานอีกบทหนึ่ง <laughs> ที่เป็นส่วนมากหลวงพ่อจะไม่ค่อยสร้างอะไรแบบนี้นะครับจะสร้างเป็นเหรียญเสือครับอันนี้จะเป็น รอยองค์ที่ ไม่มีเสือเนาะ <laughs> ส่วนมากเอกลักษณ์ของพ่อจะเป็นเสือหัวขาดนะครับผมเนาะของหลวงพ่อนี่ครับจะมีโค้ดนะมีหมายเลขมีหมายเลข ทุกองค์นะครับมีหมายเลขทุกองค์จำนวนการสร้างนะครับคือผมติดค้างไว้คลิปที่แล้วเนาะ ติดค้างไว้คลิปที่แล้วสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ครับเนาะสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับสำหรับนี่ครับอันนี้ตอนเขาเปิดจองนะครับ รูปหล่อปั๊มเซยิตนะครับ สองห้าหกห้านะครับ รายการที่หนึ่งเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับสร้างไอ้บูชานี่ครับราคาอันนี้ราคาราคาตอนจองนะครับตอนนี้ราคาจองหมดแล้วนะครับราคาจองหมดแล้วอันนี้ตอนจองนะครับ เอา เนื้อเงินนี่ครับสร้างสองร้อยองค์นะครับสร้างสองร้อยองค์อันนี้เนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดสองร้อยหกสิบองค์นะครับ อันนี้ ชนวนนะครับห้าร้อยหกสิบ อันนี้เนื้อปอกลูกปืนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ครับผม อันนี้ เนื้อทองแดงครับ สามพันห้าร้อยหกสิบ ครับซึ่งถือว่าสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยสร้างน้อยนะครับนี่ครับราคาราคาเริ่มต้นที่ เปิดจองนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้นี่ทองแดงนี่ไป กระโดดก้าวกระโดดไปนี่เกือบเกือบพันนี้ก็มีนะครับบางเจ้านะครับผมบอกไว้ก่อนเลยบางเจ้านะครับเกือบเกือบพันก็มีครับ เกือบเกือบพันก็มี บางเจ้าครับบางเจ้า บางเจ้าอันนี้ก็ผมก็ยังถือว่า ครึ่งครึ่งกลางๆเนาะ <laughs> ราคาก็มาคุยกันนะครับอันนี้เขาเพจทางเพจเขาตั้งมาแล้วเนาะอันนี้ผมก็ไม่ไม่อยากจะ บอกแจ้งราคาไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ขอเป็นหลังไมค์ดีกว่านะครับเพราะว่าราคามันอาจจะอันนี้กันเนาะครับผมเนาะบางคนบางคนเข้ามาดูใหม่ก็อาจจะดูว่าแพงนะครับแต่ว่าบางคนที่เคยใช้ของหลวงพ่อแล้วนะครับก็หรือคุกคีกับวัตถุมงคลหลวงพ่อมันก็คือเรื่องธรรมดานะครับที่ เหรียญของหลวงพ่อ ออกหลังออกในจะราคาพุ่งกระฉูดนะครับข้างใต้จะเป็นเสือหัวขาดนะครับเสือล่ามโซ่เป็นเสือตัวแรกของหลวงพ่อนะครับนี่ครับเสือตัวแรก นี่เนาะ มียันมีอักขระ โอ้ผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอใส่ซองแป๊บนึงนะครับวันนี้ก็มีของ มาส่งสองกล่องนะ ตอนแรกว่าจะแกะทีละกล่องนะครับ <laughs> แกะทีละกล่องกลัวไม่คู่เคี่ยวกันเนาะแกะสองกล่องไปเลยนะครับว่าจะทำคลิป ทีละกล่องนะครับโอกาสหน้าทำทีละกล่องดีกว่าเนาะ <laughs> ขออนุญาตแกะกล่องมันจะมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่นะ ต่างกันน้อยน้อยนึงนะครับขออนุญาตแกะกล่องใหญ่ก่อนนะครับแกะกล่องใหญ่ก่อนนะครับโอ้กล่องใหญ่ก็หนักๆเหมือนกันครับเนาะ ถ้ามีหลายชิ้นนี่ แกะกล่องเดียวก่อนเนาะ <laughs> ไว้ทำคลิปหน้าเนาะครับไว้ทำคลิปหน้า ให้ลุ้นกันดีกว่านะครับโอ้ เป็นกล่องด้วยเป็นกล่องด้วยอันนี้มาอะไรเนาะครับ มาลุ้นกันครับผมเนาะ มาลุ้นกัน มาลุ้นมาลุ้น แกะมาเลยครับผม นี่ครับมาลุ้นกัน ปั๊บโอ้น่าจะเป็น หลวงปู่มหาศิลาครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนมากส่วนมากผมสั่งมาจะเป็นหลวงปู่มหาศิลาหมดเลยนะครับ โอ้นี่ครับเป็น เขาเรียกว่าข้าวหลามตัดเนาะใช่ไหม เป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับรุ่นมหาเฮง นะครับรุ่นมหาเฮง อ๋อ คลิปกระตุกคลิปตัดบ่เนาะ อ๋อไม่ตัดไม่ตัดครับขออภัยครับที่อันนี้เนาะพอดีมันมีข้อความเข้ามาเนาะมีข้อความเข้ามามีข้อความเด้งกับลูกค้าบางทีลูกค้าโทรไลน์มาอะไรเงี้ยมันคลิปมันจะตัดนะครับมันจะมันจะตัดนะครับแล้วก็ตัดบางทีจังหวะผม เขาเรียกว่าอะไรจังหวะผมอัดคลิปแล้วก็แกะกล่องไปแล้วนะครับบางทีผมก็ต้อง ผมก็ต้องเขาเรียกต้องไอ ต้องตัดต่อคลิปอีกนะครับ ผมต้องตัดต่อคลิปอีกนะครับต้องขออภัยนะครับบางท่านบางคนที่ผม ไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับผมไม่ได้รับสาย อันนี้ออกลุงๆครับอันนี้น่าจะเป็น ทองแดงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องเรื่องเนื้อนะครับบางทีเนื้อมันสีมาหลอกๆครับทุกวัน <laughs> ทุกวันนี้คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะครับเหมือนสัตตะนะครับเหมือนสัตตะ เหมือนสัตตะออกเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เก่งเรื่องเนื้ออันนี้มีโค้ดนะครับนี่รับประกันแท้นะครับดูเส้นเสี้ยนครับเห็นชัดเจนครับเห็นเส้นอันนี้เก้าสามหนึ่งครับโอ้เลขก็สวยครับนี่ครับ อันนี้ครับ รุ่นมหาเฮงนะครับสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้ขอบตัด ขอบตัดเป็นรูปข้าวหลามตัดข้างหลังก็จะเป็นพระพรหมสีหน้านะครับเป็นพระพรหมเป็นพระพรหมที่เขาเรียกว่าอะไรพระพรหมเป็นเทพพระเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับขออะไรก็ได้นะครับพระพรหมเนาะ นี่ครับเป็นพระพรหมสีหน้านะครับ เป็นข้าวหลามตัด นี่ครับมีเส้นเสี้ยนคมชัดสวยงามครับนี่เห็นไหมข้างหลังเป็นยันออกลุงๆครับออกเนื้อจะออกเหลืองๆลุงๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะครับในกล่องนี้ เดี๋ยวมันมีอันนี้บ่ มีโบชัวหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตส่องโบชัวก่อน โบชัวโบชัว ปั๊บโบชัวไม่มีนะครับ <laughs> พอดีผมหาไม่เจอนะครับโบชัวสำหรับโบชัวเนาะ สำหรับโบชัว ราคาหลักร้อยครับราคาหลักร้อยเนาะราคาหลักร้อยเนาะ ราคาหลักร้อย ได้มาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขอ อนุญาต เช็คราคาแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตเช็คราคาแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตเช็คราคาแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นทองฟ้าบาทลงยานะครับทองฟ้าบาทลงยา อันนี้ทองฟ้าบาทลงยา นะครับ เจ็ดเก้าสี่นะครับอันนี้มีโค้ดมีหมายเลขนะครับอันนี้แจกอันนี้แจกศูนย์จองนะครับเขาโค้ดแจกอันนี้แจกศูนย์จองนะครับอันนี้ รุ่นนี้แจกศูนย์ศูนย์จองนะครับน่าจะเป็น ถ้าว่าเนื้อสัตตะก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> เป็นทองฟ้าบาทนี่นะครับเนาะทองฟ้าบาทลงยาจีวรนะครับลงยาจีวรสวยงามนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่สนใจ ก็หลักร้อยครับก็ เอางี้เอา ขาดตัวไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะผมรู้สึกว่าจะได้สูงกว่า คลิปที่แล้วอยู่นะครับพวกเหรียญที่ผมได้มานะครับรู้สึกว่าจะได้ อีก สูงกว่าอยู่นะครับผมขอสามร้อยห้าสิบนะครับ ขอราคาสามร้อยแหละแต่ว่าอีกห้าสิบบาทผมขอเป็นค่าส่งเนาะ <laughs> ก็เป็นสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญเหรียญนี้มีเหรียญเดียวนะครับอันนี้ผมก็ให้ไปเลยอ่ะอันนี้ผมให้ไปเลยผมมีหนึ่ง สองสี่หก แปดสิบนะครับมีสิบ พรมคือว่าคือกัน <laughs> พื้นหลังคนละสีกันนะครับเนาะ พื้นหลังนี่ครับอันนี้พื้นหลังสีน้ำเงินเนาะแสดงว่าเขาใส่พรมมาผิดอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกัน ก็อันนี้ก็ อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อพิเศษนะครับน่าจะเป็นเนื้อพวกเป็นออกลุ้งนะครับมีกล่องเนาะถ้าของหลวงพ่อชไหนนี่เนื้อหลักๆมีกล่องนะครับเนื้อล่างๆปอกลูกปืนกับทองแดงจะไม่มีกล่องนะครับส่วนมากนะครับแต่ของหลวงปู่นี่ก็แล้วแต่บางรุ่นครับบางรุ่นจะก็มีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับสำหรับเนื้อล่างๆนะครับอันนี้ อันนี้ให้เท่ากันหมดเลยนะครับเนาะถ้าใครใครไวใครได้แล้วกันนะครับเพราะว่าผม ผมเวลาผมเปิดดูนี่ผมจะดูเวลานะครับเวลาคนส่งไลน์มานะครับบางคนโทรมาหาผมตีหนึ่งนะครับโทรมาหาผมตีหนึ่งผมไม่ได้รับเนาะ <laughs> ผมไม่ได้รับก็มีแต่ว่าถึงเช้าเช้ามานะครับใครโทรก่อนผมก็โทรหาคนนั้นก่อนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ให้เลือกก่อนด้วยนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมผมจะไม่กักให้ใครนะครับผมจะไม่กักให้ใครด้วยนะครับทุกเหรียญทุกรายการนะครับมียอดแค่สิบเหรียญนะครับมีแค่สิบเหรียญ มีแค่สิบเหรียญนะครับอันนี้มีแค่สิบเหรียญด้วยนะครับเนี่ย มีแค่สิบเหรียญ อันนี้น่ารู้สึกน่าจะได้มา เกือบเกือบสาม น่าจะเกือบเกือบสามร้อยหรือเท่าไหร่นี่นะครับผมจำไม่ผิดนะครับ ผมจำไม่ผิดผมขอสามร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับถ้าเอาอยากได้สี่ร้อยล่ะมองตรงอยากได้สี่ร้อยแต่ว่ามันก็ อาจจะดูแพงครับแบ่งปันกันถูกๆอ่ะแบ่งปันกันถูกๆครับผม นี่ครับลงยาจีวรครับสวยงามครับเนาะเหรียญข้าวหลามตัดเป็นผ้าพรมสีหน้าด้วยข้างหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บนะครับก็มีอยู่ มีอยู่สิบเหรียญนะครับมีอยู่มีอยู่เก้าเหรียญลงยาจีวรเนี่ยมีอยู่เก้าแล้วก็ไอ้อันนี้หนึ่งเหรียญนะครับเขาให้มาอย่างนี้เนาะเขาให้มาประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อทักมานะครับผมอาจจะลงค่ำๆดึกๆก็ได้นะครับ <laughs> ผมอาจจะลงค่ำๆดึกๆก็ได้นะครับพอได้ลุ้นได้ อันนี้กันนะครับพระเลือกคนนะครับบางคนก็ บางคนก็ ลูกค้าจะรู้นะครับลูกค้าเก่าๆที่เขาเคยอันนี้เวลาผมลงแบบนี้นะครับจะรู้นะครับคือผมไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะครับคือของอันนี้มาส่งมาจริงๆนะครับมีรหัสจริงที่ผมลบออกก็ต้องเพราะมันเป็นไอ้นี่ผมนะครับ <laughs> มันเป็นไอ้นี่ผมข้อมูลบางอย่างนะครับนี่เห็นไหมเขาส่งมาจริงๆครับเนาะ ส่งมาจริงๆไม่ต้องกลัวครับ อันนี้ก็มาจากอุดรนะครับอุดรอุดรอุดรครับผม หลวงปู่น่าจะเป็นหลวงปู่ศิลาเหมือนกันครับผม หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับผม โอ้เหรียญไอ้อันนี้ตัวนี้เหรียญ เฮงตลอดนะครับ อันนี้จะเป็นเฮง รุ่นเฮงตลอดนะครับหลวงปู่มหาศิลา รุ่นเฮงตลอด รุ่นอันนี้มีอันนี้เขาเหลือเหรียญเดียวนะครับโอ้ตลับแตกด้วยเสียดายนะครับ อันนี้เหลือเหรียญเดียวด้วยครับผม อันนี้นี่งวดที่แล้วผมแบ่งปันไปสองร้อยห้าสิบนะครับวันนี้ผมก็ให้สองร้อยห้าสิบนะครับมีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับมีอยู่หนึ่งเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับข้างหลังจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพระอินทร์นั่งช้างเอราวัณนะครับกล่องจะไม่สวยเท่ากล่องจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับกล่องจะไม่สวยโอ้กล่องไม่แตกกล่องไม่แตกแต่เพียงแต่ว่ามันมีรอยนะครับอาจจะเป็นตกนะครับกล่อง กล่องจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยในกล่องนะครับ <laughs> เราห้อยเหรียญดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนมากหลวง หลวงปู่ปลุกเสกปลุกเสกเหรียญเนาะ <laughs> ปลุกเสกเหรียญ ห้อยเหรียญดีกว่าครับข้างหลังยังเป็นช้างเอราวัณนะครับช้างเอราวัณสอง สองห้าหกสี่ครับออกปีหกสี่ นี่ครับ เนื้อเหรียญสวยงามนะครับ นี่ครับก็สวยงามครับตามสภาพนะครับตีไปสภาพประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เต็มร้อยนะครับอาจจะเขาอาจจะแกะมาเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะเป็นเหรียญแจกทานนะครับเป็นเหรียญแจกไอ้ไม่ใช่แจกทานเป็นเหรียญแจก แจกศูนย์จองนะครับแจกเฉพาะศูนย์จองนะครับซึ่งสร้างแค่ สองพัน เหรียญนะครับสร้าง สองพัน สร้าง สองพัน เหรียญนะครับนี่ครับ นี่เห็นไหม ใบหน้าหลวงปู่ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> อาจจะไม่อาจจะไม่ไม่เต็มร้อยนะครับอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ พอดีผมไปถามเขาเขามันหมดเนาะมันหมด ผมหาให้อยู่ราคานี้มันก็หายากนะครับราคาราคาสองสามร้อยมันหายากผมบอกตรงเลยครับ บาง บางคนบางเหรียญนะครับโอ้อันนี้ซีนยังไม่แกะเลยนะครับอันนี้จะเป็น เหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับ เอ้า ผมไม่ได้สั่งเหรียญนี่นะ <laughs> อันนี้ อันนี้มาจากไหนเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องติดต่อกลับแล้วครับเนาะติดต่อกลับแล้วเนาะ อันนี้เหรียญเล็กหน้าใหญ่ เหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับสำหรับใครที่ถามมานะครับ เอาเอางี้นะครับผมเคยผมเคยเอามานะครับเหรียญตอนนั้นเหรียญละน่าจะสองร้อยมั้งเหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับเหรียญละสองร้อยอันนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบครับรู้สึกว่าราคาจะมามาสูงกว่างวดที่แล้วนะครับราคามาสูงกว่างวดที่แล้ว ผมรู้สึกว่าผมชุดนี้ ชุดนี้ของใครเนาะใครส่งมาให้ผมเนาะนี่ เนาะ อืมผมตีราคาไม่เป็นเลย เอางี้เอาสองร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้ก็ อันชุดนี้ <laughs> ผมขอผมขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับชุดนี้ต่อหนึ่งเหรียญนะครับต่อหนึ่งเหรียญ ขอสองร้อยห้าสิบอันนี้ชุดนี้สามร้อยห้าสิบนะครับชุดชุดเหรียญข้าวหลามตัดสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมเขียนราคาให้ก่อน สามร้อยห้าสิบ นี่ครับชุดนี้สามร้อยห้าสิบ ชุดนี้จะสองร้อยห้าสิบครับผม นี่เนาะเหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับก็จะมีอันนี้ผมก็สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบผมขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับเพราะว่ามันราคาผมกลัวเขาให้ผมมาสูงนะครับตอนนี้ผมยังไม่เปิดดูราคาเลยนะครับเอากล่องมันอยู่ใส่วะกล่องกล่อง <laughs> ลงกล่องลงกล่องครับลงกล่อง นี่ครับเป็นเหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับบางคนเขาถามถึงนะครับงวดที่แล้วผมเอามานี่สองร้อยนะครับสองร้อยงวดที่แล้วนะงวดนี้นี่สองร้อยห้าสิบนะครับงวดราคามันอาจจะแตกต่างกันไปต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยนะครับ สองห้า เก้าสี่นะครับหมายเลขอันนี้เนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงผิวลุ้ง เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ นี่ครับเส้นเกศาของหลวงปู่คมชัดมีนงมีหนวดครับมีลูกประโขกประคำครับเป็นเม็ดๆครับเห็นชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวครับว่าจะเป็น ของปลอมนะครับเป็นของแท้แน่นอนรับประกันให้ครับรับประกันให้นะครับถ้าไม่เชื่อเอาไปถามวัดถามคนสร้างได้นะครับถามผู้สร้างได้เลยนะครับเหรียญหลวงปู่ศิลาทุกเหรียญที่ได้รับจากมือผมไปนะครับไปถามผู้สร้างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับบางคนรับไปบอกว่ากลัวของปลอม ก็ไม่เป็นไรนะครับกลัวของปลอมก็เอาผมสามารถให้เอาไปท้าเอ้ยไม่ใช่ท้าเอาไปถาม เจ้าของไอเขาเรียกว่าอะไรผู้สร้างนะครับผู้สร้างดวงเศรษฐีได้นะครับให้เขาดูนะครับว่าพระเขาแท้ไหมนะครับถ้าเขาบอกปลอมนี่ก็ผมก็ไม่รู้ว่าไงเนาะเพราะว่าเพราะว่ามันก็ได้เหรียญที่มาจากลูกมือเขาหมดนะครับ <laughs> ก็ส่วนมากก็จะเป็น ทีมงานทีมงานนะครับก็ทีมงานเดียวกันหมดนะครับดวงเศรษฐีนะครับผงดวงเศรษฐีมันมีของปลอมมาแล้วนะครับมันมีของปลอมมาแล้วนะครับสำหรับผงดวงเศรษฐีนะครับอันนี้เหรียญเล็กหน้าใหญ่กับ ศิลาทองพันล้านนะครับได้แค่เหรียญเดียวเองนะครับลูกค้าซึ่งลูกค้าถามหากันเยอะมากนะครับแต่ผมไม่สามารถหาให้ได้ในราคานี้นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจครับรอโอกาสครับบางคนก็ขายเทขายอะไรก็มีแต่งบผมบางทีมันไม่ถึงนะครับบางคนเขาขายเป็นลังอะไรเงี้ยถาม <laughs> ผม อาจจะบางทีลังหนึ่งผมก็ไม่กล้าถามนะครับบางทีบางคนมันก็โอ้ลังหนึ่งแต่เหรียญละร้อยมันก็เงินหมื่นแล้วเนาะผมก็อาจบางทีผมอาจจะไม่มีเงินขนาดนั้นนะครับผมก็อาจจะเอามาได้แค่สิบเหรียญห้าเหรียญอะไรก็ ประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ชุดนี้นี่ ชุดนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะผมยังไม่ได้ดูราคานะครับผมเขาส่งมานะครับเขาส่งมายังไม่ได้ดูราคาแต่ชุดเนี้ยนี่ครับอันนี้ผมสั่งมาเพราะผมไม่เคยเอามาลงนะครับผมไม่เคยเอามาลงเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับมหาเฮงนะครับปีสองห้าหกสี่นะครับผมเนาะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดที่สวยงามแล้วมีรุ่นเดียวนะครับรุ่นแรกและรุ่นเดียวด้วยที่เป็นข้าวหลามตัดนะครับรู้สึกว่าอย่างอื่นยังยังยังไม่มีนะครับรุ่นอื่นยังไม่มีนะครับที่ที่เป็นข้าวหลามตัดนะครับรุ่นมหาเฮง นะครับสามร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบครับผมเนาะก็ขออภัยครับถ้า ถ้าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ พอดีช่วงนี้ผมหาจังหวะไลฟ์สดมันก็ติดติดขัดขัดหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวถ้าผมไลฟ์สดโอกาสไหนเดี๋ยวค่อยมากันอีกทีนึงนะครับ พยายามกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด นาทีก็กราบขอลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้นะครับ พอดีมีของแค่ สองกล่องนะครับ <laughs> เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผม มาแกะใหม่นะครับ มีเรื่อยๆครับ มีมาเรื่อยๆครับของหลวงปู่ศิลาเนาะ ถ้าใครอยากสนใจอยากสอบถามสนใจอะไรยังไงนะครับ ก็โทรถามกันมาได้นะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งจากอุดรมั่งนะครับ อยากได้ก็ ตอนนี้ก็มาแล้วครับเนาะ ถ้าถ้ายังชมผมอยู่นะครับ ถ้ายังรับชมผมอยู่ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ กราบขอลา ไปเท่านี้นะครับ กราบขอบพระคุณครับ